แล้วอย่าทำลูกโตอย่าทำลูกโต ออกก่อนครับออกก่อน อันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อออย ผมถ่ายคลิปอยู่นะ ผมขออนุญาตเอาไปลงช่องหน่อยนะ พอดีผมถ่ายคลิปอยู่
อ้าวใช่
<laughs> น้องครับ น้องครับ พี่สะกิดให้หน่อย สะกิดให้หน่อย ผมขออันนี้นะครับ ขอชนได้ไหม
โอเคนะก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ tutaxa happy biker นะผมวันนี้เราก็จะไป สนามคลอง14ครับทุกคนเราจะไปลงเอาZ800ไปลงสนามเว้ย แต่ปัญหาตอนนี้ติดที่ว่าคือพี่ติดอะไรอยู่ไหม พี่ยังไม่มีตังค์ครับทุกคน แล้ววันนี้พี่มีเกมใหม่มาแรงเว้ยเป็นเกมหนึ่งชื่อว่าเกม Candy Pop นะครับทุกคนอ่ะคือเกมนี้เล่นได้ง่ายมากครับทุกคนก็แค่เรากดให้ลูกอมมันตกลงมาเรียงกันนะครับ ตรงกัน แค่นั้นเองจริงๆเนี่ยเห็นไหมแค่นั้นเราก็ได้ตังค์แล้วครับทุกคน และถ้าเกิดเราเล่นได้คูณ 20 เราก็จะได้อัศจรรย์โบนัสด้วยครับทุกคนนี่เป็นไงเยี่ยมป่ะแจ๋วว่ะเนี่ยแตกอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยและอยู่ในเว็บนี้พี่จะบอกให้ครับทุกคนมีมากกว่า1,000เกมเราสามารถเข้าไปเล่นได้นะทุกคนอ่ะ และถ้าเกิดพี่มีเกมใหม่ที่แบบดีกว่าเกมนี้อีกนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำเว็บนะทุกคนอ่ะ และถ้าเกิดใครชอบก็ สามารถ add ไปได้ครับผมแอด9วินนะทุกคนแอด9วินมีแอดนำหน้าด้วยนะอย่าลืมนะอ่ะและถ้าเกิดใครบอกว่ามาจากช่องพี่ tutaxa happy biker ก็จะได้บวกอีก 20% โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปแข่งรถกันได้ตังค์แล้วได้ตังค์เติมน้ำมันแล้วโอเคไปเลยกันไปลุยไปลุยไปลุย
ไปยัง ไปปะ โอ้ครั้งแรกครับลงแว้นนะรู้สึกแปลกๆไม่รู้ ก็แว้นครั้งแรกครับทุกคนแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ โอ้ย โอ้เราจะเอาเจ้า800ลงสนามแล้วทุกคน เราจะเจ้าZ800ลงสนามเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย เนี่ยเราก็มีเพื่อนเป็น S พันนะ โอ้โห <laughs> เป็นไงล่ะผมบอกแล้วแบบถ้าผมมารถเล็กมาโคตรปลดปล่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีรูปให้ผมหรอ เข้าไม่ได้เลย รู้สึกตื่นเต้นเนาะ โอ้ สุดยอดเลย โอ้น่ารัก โอ้โคตรน่ารักอ่ะใส่ชุดนักเรียนด้วยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกสีสันของสนาม โอ้ เดี๋ยวมา โอ้น่ารักจริงๆวะ โอ้โหครู โทษนะครับ โอ้โหกูยังอยากแข่งขันกลับมาหันดูจริงๆ โอ้ย ความน่ารักของเธอมันทำใจละลาย โอ้ย โอ้โหไปแล้ว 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 โคตรปลดปล่อยอ่ะ สุดจัด โอ้ เดี๋ยว เป็นภาพที่สวย โอเค พอแล้วพอแล้ว รอบเดียวพอ เอาโอเคพอแล้ว พอแล้วใช่ป่ะ ไปโอเคโอเคอีกรอบนึงก็ลอง เมื่อกี้จังหวะดีมากพอรอให้ยกพอดีจังหวะได้เลยเจ๋วมา โอ้รอบนี้เยอะว่ะ โอ้มาอยู่ตรงหน้าได้ไงครับเนี่ย ตอนนี้คือเธอมาอยู่ข้างหน้าผมแล้วครับทุกคนเราไม่รู้ว่า อยากเห็นไหมผมบอกเลยโคตรน่ารักจริงๆ เธอไปแล้วอ่ะ เราอยากเช็คอินมาทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเช็คอินอ่ะ คือน้องก็มีความน่ารักจริงอยากทำว่าน้องครับ น้องครับพี่สะกิดให้หน่อย สะกิดให้หน่อย ผมขอนี่นะครับ ขอชนได้ไหม โอเคขอบคุณมากครับ พี่ เขาปิดให้ลงเลยใช่ไหมปิดแล้วใช่ป่ะ โอเค อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
มีโอครับ
มีโอนี่ มีโอนี่ ลูกซีบีใช่ป่ะ ทำเป็นลูกซีบีป่ะ
ซีบียักษ์3
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่พา เดี๋ยวพาหาที่จอดถ่ายแบบสว่างสว่างให้ดูนะ เอาตรงนี้แล้วกัน สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้คือทำเครื่องมานะทำเป็นลูก CB นี่ท่อหนึ่งเหรออะไรเขียนอะไรนะ ส่วนเรื่องของแต่งพี่ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นของอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าตอนนี้พี่เพิ่งจะหัดเข้าวงการรถเล็กเว้ย ยังไงสำหรับใครที่รู้ของแต่งอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ด้วยพี่จะได้เอาไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกจำนะครับทุกคนว่าอะไรคืออะไรยังไงนะครับ เนี่ยส่วนตัวปั๊มตัวล้ออ่ะ อันนี้มันบิดฟังเสียงไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวพาไปขี่ลองเล่นครับทุกคนว่ามันจะเร็วหรือว่าแรงขนาดไหนนะ โอ้โห อย่างแรงอ่ะ เมื่อกี้ โอ้ ได้ขี่จนได้เว้ย ห้ามดับนะ เนี่ย มาลองดู ก็จะไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อข้าว เฮ้ยทำไมแม่ค้าที่นี่ทำไมน่ารักกันจังครับทุกคนเราไม่อยากกินข้าวแล้วเรามาเห็นแม่ค้าแล้วก็อิ่มแล้วครับทุกคน <laughs> หยอกหยอกหยอก แค่เห็นแม่ค้าแล้วก็อิ่มแล้วทุกคน มีน้ำมี อะไรดีวะ อันนี้ขายไงครับ
30 40 50
งั้นเดี๋ยวเอา50ครับ
30
50ครับครับผม เราจะได้บอกได้ว่างานแม่ค้าแต่ละคนงานดีมากครับทุกคนอันนี้คลอง14นะมาเที่ยวกันได้ครับทุกคน 20 20ใช่ป่ะ อันนี้ไม้ละ10เหลืออีก30 30 20งั้นเดี๋ยวเอานี่อีก30นะครับ เอานี่อีก30ครับเป็น100พอดี ครับ ขึ้นอย่างเดียวอ่ะ ไป น่ะเห็นไหม บรรยากาศสนามแข่งก็ดีอย่างนี้นี่เองเฮ้ย อันนี้ก็ทำเหมือนหื่นที่จริงผมก็หื่นนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้โหพุ่งพุ่งปั๊บปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไปแล้ว สุดยอดพี่เอ้ย นี่ โอเคครับเดี๋ยวผมซื้อมาแล้ว ไปก่อนเลยครับ อยากขี่ตามก้นโอ้โคตรน่ารักเลยว่ะ อย่างแจ่ม รถผัวรถผัว นี่ เราอยากให้เขาไปก่อนเราตามตูดครับ โอ้ biker สายหื่นครับช่องนี้ ไม่ค่อยจะหน้าหม้อเลยนะ นี่ เอ้าดับอีกแล้วไป สตาร์ทติดไหมน่ะสตาร์ทติดไหมน่ะ สตาร์ทติดไหมน่ะ ฮะ เหยียบลงเหยียบลงแล้วเปิดขึ้น เหยียบลงลงลงแล้วขึ้น ว่างหน่อยดิพี่ ช่วยสาวเขาเกียร์ว่างหน่อยนี่มันต้องแบบนี้ เขาเกียร์ว่างให้เขาหน่อย นี่ ได้ไหมได้ไหม อ่ะ เอาสตาร์ทเลย สุดยอดพี่
โอเค ได้แล้ว
<laughs> ติดไหมติดไหม บอกแล้วอย่าทำลูกโตอย่าทำลูกโต ออกก่อนครับออกก่อน อันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อออยผมถ่ายคลิปอยู่นะ ผมขออนุญาตเอาไปลงช่องหน่อยนะ พอดีผมถ่ายคลิปอยู่
อ้าวใช่
<laughs> ไปอันนี้จะวนกลับเลยไหม โอ้ไปแล้วผมไปแล้วขอบคุณมากครับ นี่ไงน้องคนนี้มาอีกแล้ว <laughs> คือว่าขึ้นวะ